หากพูดถึงทำเลในย่านพระราม 2 ในอดีตหลายคนคงคิดว่ามีระยะทางที่ไกลจากพื้นที่ใจกลางเมืองกรุงเทพค่อนข้างมาก แต่จริงๆแล้ว ในปัจจุบันการเดินทางในย่านพระราม 2 มีความสะดวกสบายขึ้นมาก จากการที่มีทางเลือกในการสัญจรได้หลายเส้นทาง รวมถึงมีการพัฒนาทางด่วนและสะพานข้ามแม่น้ำแห่งใหม่ ทำให้การเดินทางสะดวกสบายมากขึ้น วันนี้จึงอยากจะพาทุกท่านมารู้จักกับโครงการแนวราบที่ผสมผสานระหว่างบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดเข้าไว้ด้วยกัน บนแนวคิดการออกแบบในสไตล์ American Luxury Cottage หนึ่งเดียวในย่านเอกชัยพระราม 2 กับโครงการ Motto Scape เอกชัยพระราม 2 จากบริษัทชนันธร ดีเวลลอปเมนต์ กรุ๊ป จำกัด หลายๆ คนอาจจะสงสัยนะครับว่าบริษัทชนันธร ดีเวลลอปเมนต์ กรุ๊ป คือใคร ไม่ค่อยคุ้นชื่อสักเท่าไหร่ โดยบริษัทชนันธร ดีเวลลอปเมนต์ กรุ๊ป นะครับเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะในทำเลย่านพระราม 2 ซึ่งทางบริษัทนะครับก็มีการพัฒนาบนทำเลพระราม 2 มาหลายโครงการแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการมอตโต้กาญจนาพระราม 2 บีมอตโต้กาญจนาพระราม 2 รวมถึงโครงการมิวเทียนทะเล 15 นะครับ ซึ่งมีทั้งรูปแบบบ้านเดี่ยว บ้านแฝด และก็ทาวน์เฮาส์นะครับ และโครงการล่าสุดนะครับกับโครงการ Motto Scape เอกชัยพระราม 2 ตัวโครงการนะครับมีที่ตั้งอยู่ในซอยเอกชัย 139 ห่างจากบริเวณปากซอยเอกชัย 139 ประมาณ 700-800 เมตร โดยตัวถนนในซอยนะครับจะกว้างนะครับมีขนาดประมาณ 2 เลนสวนกัน โดยในตัวซอยนะครับจะเป็นพื้นที่พักอาศัยนะครับของชาวบ้าน โดยจะค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ ซึ่งการเดินทางนะครับโดยรอบโครงการนะครับสามารถเดินทางได้สะดวกนะครับ เนื่องจากนะครับมีทางพิเศษนะครับให้สามารถใช้ได้ 2 เส้นทางนะครับก็คือทางพิเศษเฉลิมมหานครสำหรับใช้นะครับไปลงที่บริเวณเขตบางคอแหลม รวมถึงเชื่อมต่อพื้นที่ CBD อย่างตัวสาทรราชเทวี และก็พญาไทได้ง่ายนะครับ หรืออีกหนึ่งทางพิเศษนะครับก็จะเป็นทางพิเศษกาญจนาวงแหวนรอบนอกนะครับกรุงเทพมหานครฝั่งใต้ ใช้สำหรับนะครับในการเดินทางไปย่านศรีนครินทร์ถนนบางนาตราดจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นอกจากนี้นะครับในอนาคตยังมีโครงการทางหลวงพิเศษนะครับระหว่างบางขุนเทียนบ้านแพ้วที่คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2568 ซึ่งจะช่วยให้การเดินทางนะครับเชื่อมต่อสู่พื้นที่ต่างจังหวัดนะครับมีเส้นทางให้เลือกมากยิ่งขึ้น รวมถึงอนาคตนะครับบริเวณต้นถนนพระราม 2นะครับยังมีการก่อสร้างนะครับรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะครับช่วงเตาปูนราชบูรณะนะครับที่จะเปิดการใช้งานนะครับในช่วงปี 2570 นะครับ โดยในส่วนของรายละเอียดตัวโครงการนะครับ โครงการ Motto Scape Ekkachai พระราม 2 นะครับ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวและก็บ้านแฝดนะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ใหม่นะครับ มาในสไตล์ American Luxury Cottage มีพื้นที่ใช้สอยเท่ากันทุกหลังนะครับ อยู่ที่ 161.5 ตารางเมตร โดยจะต่างกันที่นะครับ บ้านเดี่ยวนะครับจะมีขนาดที่ดิน 50 ตารางวาขึ้นไป ส่วนบ้านแฝดนะครับจะมีที่ดินอยู่ที่ประมาณ 36-49 ตารางวา โดยพื้นที่ทั้งโครงการนะครับจะมีเนื้อที่ดินทั้งหมดประมาณ 14 ไร่ มีจำนวนยูนิตทั้งหมดเพียง 83 ยูนิตเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของตัว Facility โครงการนะครับ โครงการนะครับยังมีพื้นที่ส่วนกลางนะครับรองรับการพักผ่อนของลูกบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ฟิตเนส สระว่ายน้ำ พื้นที่ co-kitchen นะครับหรือว่าครัวส่วนกลางที่มาพร้อมทั้งโต๊ะนะครับรับประทานอาหารในร่มและกลางแจ้ง รวมถึงนะครับยังมีพื้นที่ตัว Lobby Space และพื้นที่สวนนะครับ โดยตัวอาคารคลับเฮาส์นะครับที่เป็นที่ตั้งของตัวฟิตเนสและสระว่ายน้ำนะครับจะอยู่ติดกับตัวโครงการโมโนเอกชัยพระราม 2 นะครับซึ่งทั้ง2โครงการนะครับจะใช้คลับเฮาส์ร่วมกัน ส่วนของรูปแบบบ้านนะครับ บ้านตัวโครงการนะครับจะมี 2 แบบก็คือตัวบ้านแฝดและบ้านเดี่ยวนะครับ มาในสไตล์การออกแบบนะครับเป็น American Luxury Cottage ที่มีความเรียบหรูและความคลาสสิกนะครับ ซึ่งความโดดเด่นนะครับจะมาพร้อมกับตัวทรงหลังคาทรงสูง มาพร้อมกับโทนสีนะครับที่ใช้เป็นสีโทนอบอุ่นนะครับเป็น earth tone โดยบ้านทุกหลังนะครับจะมีพื้นที่ใช้สอยเท่ากันนะครับอยู่ที่ 161.5 ตารางเมตร แต่จะแตกต่างกันตรงที่ดินของตัวบ้านนะครับ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานนะครับจัดมาในแบบเดียวกันเลยนะครับ ก็คือจะมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ และก็ 2 ที่จอดรถนะครับ โดยบ้านตัวอย่างที่จะพามาชมนะครับจะเป็นรูปแบบบ้านเดี่ยว หน้าบ้านกว้าง 10 เมตร พื้นที่จอดรถนะครับจอดได้ 2 คัน โดยบ้านหลังจริงนะครับก็จะได้รั้วนะครับแล้วก็ประตูหน้าบ้านแบบนี้เลย พื้นที่รอบบ้านนะครับจะมาพร้อมกับพื้นที่สวนนะครับ สามารถจัดสวนต่างๆได้ โดยในบ้านตัวอย่างนะครับบริเวณหลังบ้านนะครับจะทำเป็นพื้นที่ชานออกมานะครับทำให้เป็นพื้นที่มุมนั่งเล็กๆ ไว้สามารถนั่งพักผ่อนนะครับจะเชื่อมต่อกับตัวครัวนะครับ โดยเมื่อเราเข้ามาในตัวบ้านนะครับก็จะเจอกับพื้นที่โฟเย่เป็นพื้นที่แรกนะครับ โดยพื้นที่นี้นะครับสามารถ built-in นะครับเป็นตู้รองเท้าหรือว่าตู้เก็บของได้นะครับทั้งสองฝั่ง เมื่อเดินต่อเข้ามาด้านในนะครับก็จะเป็นพื้นที่ของส่วน living area มีเพดานสูง 2.9 เมตร ผนังเป็นแบบฉาบเรียบทาสีขาวนะครับ โดยพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเชื่อมต่อกับพื้นที่ work area แล้วก็พื้นที่ dining area นะครับ ซึ่งพื้นที่ dining area นะครับหรือว่าพื้นที่รับประทานอาหาร จะมีพื้นที่นะครับกว้างเพียงพอสามารถรองรับนะครับโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 6-8 ที่นั่งได้สบายๆนะครับ โดยจะมีตำแหน่งนะครับของห้องเก็บของนะครับแล้วก็ตัว powder room นะครับที่ไม่มีที่อาบน้ำนะครับขนาบ2ฝั่งข้างบันไดนะครับ และในส่วนของพื้นที่หลังบ้านนะครับก็จะเจอกับพื้นที่ครัวนะครับซึ่งทางโครงการนะครับต่อเติมเป็นฟังก์ชันคล้ายๆกับ Glass House นะครับให้เป็นไอเดียนะครับสำหรับลูกบ้านนะครับในการแต่งบ้านเพิ่มเติมได้นะครับ มาดูกันต่อในส่วนของพื้นที่ชั้น 2 กันบ้างนะครับ พื้นบันไดนะครับที่ใช้ขึ้นชั้น2นะครับจะใช้เป็นไม้จาขอบทำสีนะครับ โดยตัวพื้นที่ชั้น2นะครับจะมีเพดานสูงถึง 3 เมตรนะครับโดยพื้นที่ส่วนแรกนะครับบริเวณชั้น2นะครับที่ติดกับตัวบันไดนะครับจะเป็นพื้นที่ Family Area พื้นที่สำหรับคนในครอบครัวนะครับสามารถเป็นห้องนั่งเล่นดูหนังเล่นเกมนะครับที่ให้คนในครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันได้ ในส่วนของตัวห้องนอนนะครับพื้นที่ชั้น 2 จะมีห้องนอนทั้งหมด 3 ห้องและห้องน้ำอีก 2 ห้องนะครับ โดยตัวห้องนอน 3 และห้องนอน 2 นะครับจะใช้ห้องน้ำร่วมกันมีประตูนะครับเป็นแบบ Double Access สามารถเข้าได้จากทั้ง 2 ห้อง โดยตำแหน่งของตัวห้องนอน 2 นะครับจะอยู่ฝั่งหน้าบ้านติดกับตัว Master Bedroom โดยตัว Master Bedroom นะครับจะมีระเบียงส่วนตัวมาให้มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวแล้วก็มีการใส่ตัว Walk-in Closet มาให้นะครับ โดยสรุปนะครับจุดน่าซื้อของโครงการ Motto Scape เอกชัยพระราม 2 อย่างแรกเลยนะครับตัวโครงการมาพร้อมกับแบบบ้านสไตล์ American Luxury Cottage ที่มีเพื่อนบ้านเพียง 83 ครอบครัวมีให้เลือกทั้งแบบบ้านเดี่ยวและบ้านแฝด อย่างที่ 2 ตัวบ้านมาพร้อมกับความสูงฝ้าเพดานที่ให้มากถึง 2.9 ถึง 3 เมตรต่อชั้น อย่างที่ 3 ราคาที่เปิดตัวออกมานะครับถือว่าค่อนข้าง competitive ในย่านนี้เลยนะครับ และอย่างที่ 4 นะครับตัวโครงการถูกพัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับในการพัฒนาโครงการแนวราบย่านพระราม 2 อย่างบริษัทชนันธร ดีเวลลอปเมนต์กรุ๊ปจำกัด สำหรับใครนะครับที่มีงบประมาณนะครับอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านบาทจนถึง 7 ล้านบาทและกำลังหาบ้านใหม่นะครับหรือว่าจะต้องการขยับขยายครอบครัวพร้อมทั้งนะครับมีงานหรือว่ากิจการของตัวเองในย่านเอกชัยพระราม 2 นะครับโครงการนี้นะครับถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับและน่าจะตอบโจทย์การใช้ชีวิตและน่าซื้ออีกแห่งหนึ่งเลยนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกความเป็นไปได้ในโลกอสังหากับ Propholic Channel ขอบคุณครับ